นี่ทำอะไรเอ่ย
อันนี้ต้องอ่านให้ฟังไหม
ทำไมฮะ
มันมีอาการค่อนข้างเยอะครับ
อาการไงบอกมาดิ ถอดแมสมันต้องอ่านหรือมันเอาอาการมึงแหละคร่าวๆคือ
ก็คือมันเหมือนตอนเริ่มต้นเนี่ย มันมี
นี่เขาไม่ออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆมาเนี่ย
อ๋อไปตรวจไอเอ็กซเรย์สมองคลื่นสมองมาครับ
อ่าแล้วเราเขาว่าไงบ้าง
ก็ยังไม่มีอะไรต้องเลยมาที่นี่ครับ
คืออาการเป็น
เริ่มแรกเนี่ย
ไม่ต้องเริ่มแรกเอาเลยอาการที่เป็นปกติประจำ
ปาก ปากจะขยับแล้วก็มีเสียงพูดในหูคุยกับผมตอบโต้กัน ผมนึกในใจก็ได้หรือจะพูดออกมาเป็นประโยคอย่างนี้ก็ได้แต่เสียงเสียงที่เขาตอบมาเขาจะปากปากมันจะขยับแล้วก็มีเสียงอยู่ในหู
คือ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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วต้องถามก่อนเมื่อก่อนนี้เคยเล่นอะไรมาแล้วหรอยา
ไม่มีเลยครับ
ไม่เคยเลยเป็นคนปกติเลยไม่เคยยุ่งกับยาเสพติดเลย
ใช่ครับดูดบุหรี่อย่างเดียวครับ
ดูบุหรี่อย่างเดียวเย็ดเป็ดไอสัตว์ร้อยแปดสิบสามแล้วเหรอเนี่ย
นั่นแหละมันก็เลย แล้วก็เวลาเนี่ยเขาก็จะคอยหาเรื่องลงโทษผมนู่นนี่นั่นไปเรื่อยการลงโทษคือให้อ้าปากแลบลิ้นปิ้นตาในที่สาธารณชน
โอเคเดี๋ยวผมดูให้
ครับ
มา
แล้วก็พูดเยอะมากพูดทั้งวันอ่ะคุยกับปากเนี่ยขยับทั้งวันแหละ
มา
อืมมาแล้วหมอ
มาแล้วโอ้โหขยับไปแล้วโอเคมาเข้ามาใกล้
อืมแล้วหมอแล้วหมอแล้วเมียผมอีกเรื่องหนึ่งหมอเมียผมบอกให้ดูตาผมอ่ะแล้วก็
เออเอาบอก เรียกอาจารย์อย่าเรียกหมอผมไม่ได้จบนายแพทย์
อ๋อ โอเค เมียเมียผมบอกว่าอาจารย์ครับเมียผมบอกว่าให้ผมไปส่องกระจกดูตาตัวเองบ้างมันตามันไม่มีแววตามันขวางมันแข็งมันไม่เหมือนคน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมดูเองพอไหนเมียอยู่ไหนวะ
เมียไม่ได้มาผมขับรถมาเองครับ
อ้าวมา ตัวมาจากจังหวัดไหน
อยู่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
โอ้ยใกล้อ่ะเข้ามานี่มาใกล้ผมเออมาโอเคหลับตานะห้ามลืมเด็ดขาดกติกามีแค่นี้มันมือ
ครับ
ห้ามลืมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หลับตานะ อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวันโนมาสุขังโตนะโมพุทธายะทะโนจาโตมหาราชิกายะขอพันตอพัทธภูริโตเวสะภุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีกเลสีกเลอานายันโตอานายันโตเอามาเอามาเอามาคุบารยบารยเอามาเวสะภุสะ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 เอามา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 ลงมาลงมาคุบารยะระยะบารยะกุบารยะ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 เป็นอะไรฮะกุบารยะบารยะกุบารยะกุบารยะกุบารยะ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 กุบารยะกุบารยะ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 เอาอ่อนเอาจับกุบารยะกุบารยะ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 สักขะทาวุฒธังเวสุวรรณวุฒธังเวสุวรรณวุฒธัง
อ้ายเออพี่เดี๋ยวแขนบิดแขนบิดอ่ะ โอ้ย
สักขะทาวุฒธังเวสุวรรณไปซะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
สักขะทาวุฒธังเวสุวรรณวุฒธังเวสุวรรณวุฒธังสักขะทาวุฒธังสักขะทาวุฒธัง
ผมเจ็บท้อง อ่า
ไปให้หมดไปไป
อ่า
โอ้ยนั่นแหละ
อ่า
ไปซะไปอีฮะไป
อ่า
เออ เออ เออไป ไป ไปไป ไป ไป เฮ้ย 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 เฮ้ยสักขอ
โอ้ยเจ็บท้อง
เวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณ
เจ็บ เจ็บท้อง ตาอยู่ครับตาอยู่เจ็บท้องมาก
ไป
อ้า
โอ้
อ้า
ออกแล้ว
อ้า
มาแฝงแดกอยู่สิงสู่อยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูก
เจ็บเจ็บอาจารย์เจ็บ
เอาไปลุกขึ้นมาก่อนไอ้สัตว์พักยก
โอ้ย
ยกที่หนึ่งลาววัน ต่อไปมึงเจอลาวทูไอ้สัตว์ รอก่อนใจเย็นลาวทูเดี๋ยวขอดูว่าอะไรใช่ไหม
เจ็บเพราะตี เจ็บเพราะตีนี่แหละ โอ้ย แต่ร้องอะมันผมไม่ได้ร้องเองเพราะแต่มันเจ็บอะเจ็บแต่เจ็บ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 ตรงเนี้ยพอพอโดนไอ้นี่แหละ
เอามาอีกรอบนึงรอบสองยกสองเจาะใหม่ก่อนเดี๋ยว ใกล้แล้วไอ้สัตว์
นี่เขาอันนี้เขาทำนะแล้วล่ะ
โอ้ยทำใช่ไหมหน้าคือดิกๆเอามามาต่อต่อโอ้ตอนเอาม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 าเอาจนกว่าหน้าจะหายกระดิกกันนะหลับตาห้ามลืมเป็นขาดพนมมือ แหมถอยหลังนิดนึง โอเคกำลังดีอ่ะไป อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมันโสเอามาเวสะภุสะเวสะออกไปซะเวสะภุสะเวสะภุสะออกไปไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะลงไปซะเวสะภุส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 ะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะหุบาระยังหุบาระยะบาระยังหุบาระยะบาระยังหุบาระยังหุบาระยะบาระยังหุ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 บาระยังเอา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 หุบาระยัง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  กุบาระยะบาระกุบาระยะบาระกุบาระกุบาระยะบาระกุบาระอารมณ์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 ลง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 กุบาระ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 ยังกุบาระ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 ยังบาระกุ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 บาระเอาลงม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 าลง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  กุบาระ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 กุบ บาระยังกบายังกบากุบาระยังกบายังกบาระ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 ยังอ๋อลืมตาตาไอ้แต่คนมีองค์เนี่ยมึงไอ้เหี้ยไม่ผีหรอกไอ้ชิบหาย
ฮะ
อายุกี่ขวบแล้ว
สี่สิบหกย่างสี่สิบเจ็ดครับ
โอ้ไอ้เหี้ยไม่น่าไอ้นี่แล้วนะ อืม
แล้วเขาก็กระตุกปากพูดทั้งวันแล้วก็อย่างอยู่ที่สถานผมต้องขับรถบางทีอ้าปากค้างเกือบตลอดทางอ่ะเพราะถ้าหุบปุ๊บเคยเคยฝืนแล้วฝืนไม่ได้
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยคืออะไรอยู่กับมึงอ่ะมึงไปทำหาอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแล้วเวลานอนเนี่ยเขาจะขอโทษนะอาจารย์มันจะ ถ่างตาผมไม่ให้นอน
รู้
นะจนสุดท้ายนี่ผมไปหาหมอที่นอนไปหาหมอหมอก็ให้ยานอนหลับมาแล้วก็เขาจับสแกนสมองว่าคือผมก็เล่าอย่างนี้แหละ
เยอะ
แล้วปากก็กระดิกอย่างเงี้ยที่โรงพยาบาลเขาก็เลยให้ยาเพียบเลยแล้วก็ไปสแกนสมองว่าเพี้ยนหรือเปล่า
อืม อืม
เขาก็ถามเหมือนที่หมอถามว่ายาเยอะยาเสพติดไม่ได้เล่นไม่ได้ล้มไม่ได้หัวฟาดพื้นไม่ได้อะไรมา
ก็ไม่ได้เพี้ยนหรอกก็มันก็เด็กๆสั่นเหมือนคนมีองค์ไอ้ห่า แต่มึงกูไม่รู้ว่าในสมัยวัยรุ่นนี้อะไรมึงมีอะไรกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่เคยไปรับขันห้าไม่เคยอะไรเลย
ไม่เกี่ยวกับขันหรอกไอ้ห่า คนจังหวัด
คนเกิดที่แม่กลองแต่มาโตที่บ้านแพ้ว
อ๋อเกิดเกิดแม่กองเกิดกองแพ้ปะ
ครับ
เคนึกมาไอ้เหี้ยกูเสียเวลาเกินมาพนมมือ
ครับ อาจารย์เชิญเขาออกไปได้ไหม
โอ้ยจะออกเหี้ยอะไรได้ชิบหายอยู่กับมึงอ่ะ เหมือนกูจะเชิญกูออกจากกูไม่ได้กูกูก็เป็นแบบเนี้ย อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมานะสงลิสโนโมอนิจจานิจจากายกายเจโตเจโตวิติวิติวิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายกายเจโตเจโตวิติวิติวิติสิกเลสิกเลอนายันโตกายสังติกายสังติเอาโอเคแบบน้ำมนต์นะไอสัตว์ค่อยว่ากันนะ
ครับ
เออ โอเคไป หายโอ้
เราต้องมาซ้ำอีกไหมครับ
มาดูอีกที นะ
มาดูอีกที
เออ
วันเสาร์หน้าใช่ไหมครับ
ถูกไม่งั้นเรามึงมึงช้ำแน่นอนเออไป ขอดูว่าคืออะไรนั่นแหละให้ปรับค่อยๆไอสัตว์อย่าเพิ่งรีบร้อน รู้ป่ะเออ หัวหัวแล้วก็
ก็คืออาทิตย์เสาร์หน้าก็มาเช็คแบบนี้
ก็มาได้เออมาได้สอนได้
แล้วบอกว่ามาเช็คอาการใช่ไหม
เออนั่นแหละ ไปเลยอ้าวมาคิวต่อไป นี่สกามเลยใช่ไหม ผู้หญิงเออเอาไปก็มีด้วยเว้ยดี เอามาคิวต่อไป เอาไอ้เหี้ยนี่แปดสิบสามด้วยเหรอเนี่ย